สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Money for Myself นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปวิเคราะห์จังหวะในการซื้อขายหุ้นเด่นนะครับประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะมีหุ้นไหนที่โดดเด่นและน่าสนใจกันบ้างนะครับก็มารับชมได้เลยครับ ครับก็คือหุ้นของ Micron Technology นะครับหรือตัวย่อ MU นะครับเป็นหุ้นในธุรกิจนะครับ Semiconductor เป็นผู้นำนะครับทางด้านการผลิตชิปหน่วยความจำและหน่วยความเร็วไม่ว่าจะเป็น RAM หรือ เอส เอส ดี card ครับที่ใช้ในคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนและก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ จุดเด่นเลยครับก็คือในเรื่องของการผลิต ดี แรม นะครับหรือว่า แนน และ แนน นะครับซึ่งมีความสามารถครับในการ ประมวลผลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วต่างๆที่สอดคล้องครับกับเทคโนโลยีในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ และ เอส เอส ดี card ครับที่จะช่วยในการกักเก็บข้อมูลนะครับเป็นจำนวนมหาศาลไว้ในเพียงแค่ชิปขนาดเล็กๆเท่านั้นเองครับ ในส่วนของนักลงทุนนะครับ ได้มีการวิเคราะห์แนวโน้มของหุ้นตัวนี้ไว้ว่าอยู่ในโซนของแรงซื้ออย่างรุนแรงครับและมีโอกาสครับปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ถึง สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับภายในปีหน้านะครับก็คืออีกหนึ่งปีข้างหน้าครับก็ราคาหุ้นไมครอนก็มีโอกาสที่จะ ตัวขึ้นสูงครับ ถัดมานะครับเป็นหุ้นของ Alphabet นะครับเป็นบริษัทที่เรารู้จักกันดีนะก็คือหุ้นของก็คือ Google นั่นแหละแต่ Alphabet ก็คือตัวหุ้นของเขานะครับซึ่งตัว Alphabet เองนะครับก็จะมีธุรกิจต่างๆมากมายว่าจะเป็น Google YouTube Google Cloud นะครับรวมถึง Search Engine ต่างๆนะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา เอ ไอ เช่น Gemini นะครับที่เอามาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเช่นเดียวกับ ChatGPT นะ ในจุดเด่นของหุ้นตัวนี้นะครับก็คือเป็นผู้นำนะครับทางด้าน Search Engine นะครับ ก็คือ Google อ่ะพูดไปชื่อนี้เป็นทุกคนต่างรู้จักกันดีนะครับก็ครอบครองตลาดดิจิทัลแล้วก็การค้นคว้าข้อมูลนะครับ รวมถึงมีบทบาทสำคัญนะครับกับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่กำลังมาแรงสำหรับนักวิเคราะห์นะครับมองว่าหุ้นของ Google นะครับอยู่ในโซนของฝั่งซื้ออย่างรุนแรงและมีโอกาสครับภายในหนึ่งปีข้างหน้านี้มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับคิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับถัดมาครับเป็นหุ้นที่มีความโดดเด่นและก็รุนแรงและก็ร้อนแรงครับพูดไปที่ไหนหุ้นนี้ต่างเป็นที่รู้จักกันดีนั่นก็คือ NVIDIA นะครับ หุ้นตัวนี้ครับก็คือหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Semiconductor นะครับในการผลิตชิป จี พี ยู ต่างๆนะครับที่ใช้ในการประมวลผลไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ ทรี ดี หรือก็พัฒนา เอ ไอ นะครับ ก็ NVIDIA ครับเป็นผู้นำทางด้านนี้ครับอย่างโดดเด่นเลยนะครับ แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการพัฒนา เอ ไอ นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ เทคโนโลยีหรือว่าความต้องการในอนาคตที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ สำหรับนักวิเคราะห์นะครับมองไว้ว่า NVIDIA นะครับอยู่ในโซนที่มีแรงซื้ออย่างรุนแรงนะครับแล้วก็มีคาดการณ์คาดการณ์ว่าภายในอีกหนึ่งปีข้างหน้านี้ราคาอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นสูงถึง สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับหรือคิดเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาครับก็คือหุ้น O นะครับ Realty Income นะครับ Corporation หุ้นนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของ ราชาปันผลนะครับเป็นหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับ หุ้นตัวนี้นะครับเป็นหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อขายบ้านครับหรือปล่อยกู้หรือปล่อยเช่าอะไรอย่างนี้นะครับ จุดเด่นเลยนะครับก็คือการมีเงินการจ่ายเงินปันผลนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่สูงนะครับ นักวิเคราะห์นะครับคาดการณ์ว่าหุ้น O นะครับอยู่ในโซนที่ควรที่จะถือไปก่อนครับยังไม่มีการ action อะไรนะครับไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายครับแต่ในเรื่องของราคานะครับมีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่ราคาหุ้น O นะครับอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับจากราคาปัจจุบันนะครับหรือคิดเป็น ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับเป็นหุ้น Vertex นะครับ หุ้น Vertex นี้เป็นหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเภสัชกรรมนะก็เป็นหุ้นที่โดดเด่นมากครับในการรักษาโรคหายากต่างๆครับ และโรคพันธุกรรมอื่นๆนะครับ ก็คือจุดเด่นคือเป็นความเชี่ยวชาญในการพัฒนาและก็จะจำหน่ายยารักษาโรคทางพันธุกรรมนะครับที่มีความต้องการสูงนะครับ ก็คือเป็นผู้นำทางด้านการรักษาโรคหายาก นักวิเคราะห์ครับมองว่าหุ้นตัวนี้ครับอยู่ในโซนของฝั่ง buy นะครับและมีโอกาสที่ราคาอาจจะปรับตัวสูงขึ้นไปจนถึงหกร้อย ดอลลาร์นะครับหรือคิดเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากราคา สำหรับหุ้นสุดท้ายนะครับก็คือหุ้น Chevron นะครับหรือ CVX นะครับที่รู้จักกันดีนะคือหุ้นของ Chevron เป็น หุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานและน้ำมันนะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ โดดเด่นในเรื่องของการจ่ายปันผลนะครับมีการจ่ายปันผลแล้วก็มีผลตอบแทนครับที่มั่นคงนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ หุ้นนี้ก็มีความสำคัญนะครับเป็นหุ้นที่มีอยู่มีอยู่มานานแล้วนะครับนักลงทุนนะครับนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าหุ้นตัวนี้อยู่ในโซนของฝั่งบายและมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปจนถึง สองร้อยสิบ ดอลลาร์หรือคิดเป็น สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับภายในปีหนึ่งปีข้างหน้านี้นะครับบ้างนะครับจากการวิเคราะห์นะครับส่วนตัวของผมเองโดยใช้ฟิโบครับในการวัดราคาซื้อขายครับของหุ้นไมครอนนะก็มองว่าราคาที่น่าสนใจของหุ้นไมครอนครับมีอยู่ด้วยกันสามโซนด้วยกันคือประมาณ หนึ่งร้อยห้า เก้าสิบเจ็ด แล้ว เก้าสิบ ก็จะเป็นโซนซื้อนะครับของหุ้นไมครอนที่น่าสนใจนะครับ ปัจจุบันราคานี้กำลังเข้าสู่โซนซื้อแล้วนะครับ ส่วนราคาเป้าหมายครับที่ผมมองไว้นะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ เป็นราคาเป้าหมายแรกที่ราคาอาจจะวิ่งขึ้นไปถึงครับแล้วก็มีการ retest แล้วขึ้นลงมาก่อนที่จะมีการปรับฐาน แล้วก็ ขึ้นไปอีกนะครับตามราคาเป้าหมายที่นักลงทุนมองไว้ถึง เกือบ สองร้อย ด้วยกันครับประมาณ สองร้อยยี่สิบ ด้วยกันนะครับ ถัดมาครับในส่วนของหุ้นของ Google นะครับ Google นะครับมองไว้ว่าจากการวัดแล้วนะราคาที่น่าสนใจนะครับมีด้วยกัน สาม ราคาคือที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็จะเป็นจุดซื้อที่น่าสนใจนะครับส่วนราคาเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับจะเป็นราคาเป้าหมายที่นักลงทุนคาดการณ์ปัจจุบันราคาของ หุ้น Google เนี่ยขึ้นมาทำ all time high ที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตคือราคาอาจจะมีการลงมา retest ครับก็คือลงมาหา demand ด้านล่างครับไม่ว่าเป็นส่วนบาร์ที่หนึ่งที่สองและที่สามครับก่อนที่จะขึ้นไปยังราคาเป้าหมายนะครับ สำหรับหุ้นถัดมาก็เช่นเดียวกันกับหุ้น Google นะครับก็คือมีการราคาวิ่งขึ้นมาทำ all time high นะครับขึ้นบริเวณตรงนี้ครับเป็น all time high ใหม่เกิดขึ้นครับดังนั้นสิ่งที่ราคาเกิดขึ้นเมื่อเขาทำ all time high ก็ต้องมีการลงมา retest หรือว่าลงมาหา demand ที่น่าสนใจนะครับแต่ราคาที่น่าสนใจก็จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสามราคาคือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยสองนะครับก่อนที่ราคาจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับก็จะเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับเรียงราคาเป้าหมาย ได้นั่นเอง สำหรับหุ้น O นะครับปัจจุบันนะครับราคาวิ่งมาถึงราคาเป้าหมายแล้วนะครับอ่าถึงเป้าหมายแต่มีการหักหัวหรือว่ามีการลดปรับตัวลดต่ำลงนะครับน่าจะเนื่องมาจากสภาวะตลาดที่มีความผันผวนไม่ว่าจะเรื่องของการประกาศดอกเบี้ยนะครับซึ่งจะมีผลโดยตรงนะครับต่อการปล่อยซื้อปล่อยขายนะครับ จากธนาคารเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเป็นส่วนสำคัญอย่างมากครับต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าในระยะยาวครับยังมองว่าโอกาสที่จะเติบโตครับ มีไปได้ไกลเนื่องจากว่าราคาเนี่ยเขายังไม่ทำ low เลยนะครับเขาวิ่งมาเนี่ยคราวนี้ก็เกิด demand ตรงนี้เกิดขึ้นครับ demand ตรงนี้น่าจะมีแรงซื้อที่มากพอนะที่ทำให้ราคาวิ่งขึ้นไปทะลุ ไปยังราคาเป้าหมายได้เลยนะครับ ปัจจุบันนะฮะราคาที่น่าสนใจยังมองไว้ที่ประมาณ ห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ ห้าสิบสอง มาในส่วนของ VRTX กันบ้างนะครับราคาน่าสนใจก็ปัจจุบันก็เป็นจุดที่ สี่ร้อยหกสิบ ครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ สี่ร้อย เก้าสิบหก นะครับ ก็ไปยังราคาเป้าหมายที่คาดการไว้นะก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับอันนี้ก็คือเป็นบทวิเคราะห์ของผมนะก็มองมองว่าน่าจะไปถึงจุดตรงนี้ก่อนแล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับก่อนที่เราจะหาจุดซื้อเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับตัวท้ายนะครับหุ้นเชฟรอนนะครับน้ำชุดปัจจุบันราคาเนี่ยขึ้นมา test อย่างบริเวณแนวต้านตรงนี้นะเนี่ยจะมีแนวต้านอยู่บริเวณด้านบน เยอะมากแต่ราคาเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับก็มีการวกตัวกลับลงไปก่อนครับการขึ้นมาในรอบนี้อาจจะเป็นการ ขึ้นมาเพื่อทำลายแนวต้านตรงนี้ก็ได้ครับ นะสิ่งที่เขาลงไปครับเขาน่าจะไปลงไปเอา demand ด้านล่างนะครับซึ่งมองไว้ว่าอาจจะมี demand สองที่ก็คือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะ เพื่อที่จะสะสมแรงซื้อไปยังราคาเป้าหมายที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ บทวิเคราะห์นะครับทั้งหมดนะที่ผมได้นำมาแชร์นำมาได้ วิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังกันนะก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เข้ามา ลงทุนในเรื่องของหุ้นหรือว่าใครมีข้อคิดเห็นข้อแนะนำดีๆนะครับก็ฝาก คอมเมนต์ครับไว้ให้กันได้นะครับจะได้ผมจะได้ไล่อ่านแล้วก็นำมา วิเคราะห์ ให้เพื่อนๆครับได้รับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ